สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพระเจ้าของเรานะครับ คือ Zlatan Ibrahimovic นั่นเอง อันนี้เป็นร่างแจกฟรีนะครับผมร่าง107ที่ถ้าท่านผู้ชมเข้าเกมปุ๊บจะสามารถได้เลยทันทีในเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะครับ stat โดยรวมถือว่าแย่ไหมแย่นะครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้อยู่ เหมาะสำหรับแบบมือใหม่จริงๆอ่ะมือใหม่จริงๆก็ โอ้โห ถ้าสมมติเพิ่งคุณเพิ่งเริ่มเล่นใหม่มือใหม่ก็ขึ้นได้ยัน World Class แล้วครับค่อยเปลี่ยน แต่มันต่อให้มันมีกักโปที่เก่งกว่าก็เถอะแต่ไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้ครับเป็นร่าง limited ของพี่แกนะครับผม เป็นร่างของกิจกรรม flashback นะ มาครับ ทั้งหมดเท้าซ้าย เท้าซ้าย5เท้าขวา5นะครับซ้าย5ขวา5 5ดาวนะครับผมหลอดก็พอสมควรอยู่นะครับผม โดยรวมแล้ว แข็งเอาสายแข็งสายแข็งต้องมีตัวพิวหนึ่งตัวมาเล่นคู่กับแกนะครับผมถ้าจะเล่นแผนหน้าคู่นะ หน้าเดียวอ่ะก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะที่ผมไปเช็ค stat มานะ ต้อง train 20ต้อง train Zlatan Ibrahimovic ร่างนี้20ต้อง train ร่าง107อ่ะ20มันถึงจะเท่าสลาตันร่างธรรมดา ร่าง114เนี่ยแบบไม่ train ก็คือคุณต้อง train 20ถึงจะได้สลาตัน114หนึ่งตัว แบบมันจะเก่งเท่ากันเลยถ้าที่ผมเคย train มานะ กับ stat ก็คล้ายๆคือกันอยู่ โอ้สลาตันนี้พันล้านอะ มา ผมจะมาดูกันนะครับว่ารูปเกมจะเป็นยังไง มารับชมกันครับ มาชมกันในเกมนะครับ วันนี้ผมจะพากย์ในรูปแบบนักพากย์นะครับผม เคียนบาบี้ส่งมาให้ Zlatan Ibrahimovic มาติอุส ฮาคิมิ ฮาคิมิรับล็อกหลบมา ซีดานซีดานซีดานเธอมา Zlatan Ibrahimovic เน็ตมีอาการเหนื่อยนะครับ ฮาคิมิเติมมาฮาคิมิจะไปให้ซีดานซีดาน เบลลิงแฮม อิบราฮิโมวิชเรียบร้อย go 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 Zlatan Ibrahimovic ยิงขึ้นนำในนาทีที่ 7 ของเกม โอ้โหเรื่องนี้เน็ตหน่วงด้วยป่ะ เป็นการปั่นนะครับ เป็นการปั่นเข้าเสาสองนะ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ วิธีเกมเล่นของสลาตันนะ เควินเดบอย คายวอลเกอร์ ซาร่า เควินเดบอยมาถูกตัดเคียร์บาเบ้ตัดบอลซาตัน เอ้ยซาร่าเอากลับขึ้นมาได้ ฮาแลนด์ เคียนเอ็มบาเบ้เอ็มบาเบ้ล็อกหลบมาไม่ผ่านโรท่ามาที่อุส ซิดาดีซิดาน เควินเดบอย เออยิงเบาฮาแลนด์ฮาแลนด์โยกหลบมา ว่าไง ฮาแลนด์อู้หู ออกแล้วผม ดอนนารุมา ดอนนารุมาเรียกเปิดออกข้างไปก่อน อันโตนิโอเบเม่ เบเม่ให้เวรอน มิเชลบารัก ซิดาดีซิดาน จูดเบลลิงแฮม เคียเนบาเบ้บาเบ้ เคียเนบาเบ้คีบาเบ้หนีออกมาได้ เคียบาเบ้ปัดเข้าได้มา ไม่ผ่านฮาคิมิแล้วโอ้โหซีดาน ซาตันอิบราฮิโมวิชซาตันมองมองมอง ซาตัน โอ้โห ไม่ผ่านเตล วอลเกอร์ สลัดเอซาร่า ไม่ผ่านเอ้ยผ่านไม่ได้ซาร่า ฮาแลน ฮาแลนยกมาฮาแลนยิงโอ้โหติดเซฟ super save ของดอนนารูม่านะครับผม เอาไงครับฝั่งแมนยูเฝั่งเปิดมุมมาโมอีกโอ้โห super save รอบที่2ติดต่อกันของดอนนารูม่านะครับผม เป็นไงครับจังหวะนี้ โมดิ ซีดานเคียวมา เอ็มบัปเป้ฉีกมาเอ็มบัปเป้ดึงจอให้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมมาฮาแลน เอ้ยเอ็มบัปเป้โอ้โหผมพากผิดอ่ะ ไม่ผ่านคายวอลเกอร์ร่างยูเซียนะครับผมร่างวอลเกอร์ร่างนี้ก็เก่งนะ107อ่ะ เน็ตมาฮาคิมิ เบลลิงแฮม ซาตันอิบราฮิโมวิชซาตัน มาเทอุสโรทามาเทอุสซาตัน ฮาคิมิมาฮาคิมิเล่นไงฮาคิมิจ่ายออกมาก่อน ไม่ติดโมดิช วินิซิอุส เคียนเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาเอ็มบัปเป้อุ้ยเวรอนหลุดเวรอนทำพลาดโอ้โห แฮร์รี่เวรอนนะครับแฮร์รี่เวรอน นะครับผมแฮร์รี่แม็กควายนั่นเองแต่ คือเวรอนนะแม็กควายเข้าสิงเวรอน ตามนั้นแหละ โหลูกนี้ผมพลาดเองผมบังคับพลาดนะครับผมไม่ต้องไปโทษตัวหรอกโทษผมนี่แหละ ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์1-1นะครับผมโดยรวมก็เป็นฝั่งผมที่ได้เปรียบนะมีโอกาสบุกมากกว่าแต่ฝั่งเขาคมกว่า ต่อกันในครึ่งหลังนะ แมนยู ฮาแลนด์เควินเดอะบอย คายวอลเกอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ชนกับมิเชลบังลักวอลเกอร์มาไม่ฝ่ายอันโดเบเม่บังลักมัตเทอุส ซีดาน ซาลาตันเอ็มบัปเป้ฉีกมาส่งไม้ซาลาตัน อิบราฮิโมวิชโก ซาลาตันอิบราฮิโมวิชนำขึ้นไปในนาทีที่52นะครับผม นำไปแล้ว2-1จะแก้เกมเนี่ยครับทีนี้ โดยรวมซาตันก็ประมาณนี้ครับต้องมีคนปั้นให้ไม่ก็ปั้นให้คนอื่นแต่สแต็กยังไงก็ ต้องมีเอ็มบัปเป้ครับไม่งั้นไม่มีก็ไม่รอดนะ มา ฮาแลนด์ โมดิช มาเมเดเมเกเตาบังลัก มาเอ็มบัปเป้ไงเอ็มบัปเป้หมุนตัวมาก่อนบังลักตั้งทรง ไม่โอ้โหเนี่ยข้อเสียของซาตันตรงนี้ครับมันจะช้าประมาณนี้แหละถ้าเจอคนคุมบอลพิวๆเนี่ยเสร็จนะงูเมื่อกี้ แต่ไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนกัน ลูกนี้โอ้โหไม่รู้ทำไงดีวะ เปิดฟรีคิกไปก่อนแล้วกันเอาแบบไม่ให้เข้าก็พอแล้วค่อยตั้งเกมใหม่ ทิโบคูทัว ส่งมาให้โมดิช เตลเฮงเดสวินิซิอุส เตลไม่วินิซิอุสมาซีดานประกบวินี่ไปไหมวินิซิอุสวิ่งมาวินิซิอุสเวรอนคาบอน มา เคียนเอ็มบาเบ้มาเอ็มบาเบ้เลียงจี้มาครับ บาลักโยกมาเรนเชง บาลักให้ซีดานเบลลิงแฮม ซาตันอิบราฮิโมวิชซาตันล็อกหลบแม่ปั่นเป็นไงครับติดบล็อกนะครับติดบล็อกตัวประกบ เคียนเอ็มบาเบ้ เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ไม่ผ่านมือเตามาเทอุส ไอซูเปอร์แมนโรทามาเทอุส มาซาตันอิบราฮิโมวิชปั่นชนเสาเอ็มบาเบ้ซ้ำโก โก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  นำไปแล้วนะครับ3-1จากเคียนเอ็มบาเบ้ ลูกนี้ก็ เห็นซาตันนะครับไอ้ลูกนี้ปั่นสวยถ้าเข้าคือสวยนะแต่ซาตันก็ ถ้าเป็นผิวถ้าซาตันผิวอีกหน่อยคือผมสามารถใช้ให้มันล็อกหลบเข้าไปยิงได้แต่ด้วยสภาพไอตัวความเร็วเรื่องมันก็ต้องยิงตามเนี่ยครับถ้าหาช่องได้ก็ยิงไปเลย เบเม่ ฮาแลน เอ็มบาเบ้มาไม่ผ่านเวรอน เตล วินิซิอุสมาไม่ผ่านฮาคิมิอันนี้ฮาคิมิทีโอทีวายยังใช้ได้อยู่นะ ซาตันโอ้โหจบเกมไปก่อนนะ เดือดเดือดครับเป็นไงครับเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ชม gameplay ของผมที่ผมได้เล่น Zlatan Ibrahimovic นะครับ สำหรับผมนะเต็ม10ผมให้7คะแนน7เต็ม7เต็ม10นะครับผมข้อเสียหลักๆก็คือความเร็วของมันซึ่งน้อยมากอันนี้ผมไม่ได้ train เฉยๆนะแต่ต่อให้ train ก็ไม่ได้ต่างจากนี้มากเท่าไหร่กับส่วนสูง195กับความเร็วที่มันให้เนี่ย มันจะว่าไงวะมันอารมณ์ประมาณฮาแลนด์นะครับผมฮาแลนด์ที่ speed มันช้ากว่าฮาแลนด์ เนี่ย speed ก็งั้นๆเอามาแบบโหม่งก็ได้อยู่แต่ถ้าผมลองเล่นนอกจอมานะแบบหลังไม่อ่ะ โดยรวมคือว่า ซาตันเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นหน้าเป้ามากกว่าเล่นหน้าคู่ ต่อหน้าเป้าแบบ 4-3 4-2-3-1 ไว้อะไรเงี้ยที่มันต้องมี พวกเร็วๆอ่ะพาบอลขึ้นไปให้มัน เพราะว่า stat ของมันอ่ะ ไอเอ็มบัปเป้ปั้นคนเดียวไม่ไหวครับต้องมีปีก2คนปั้น ขึ้นไป ไม่ก็ให้ซาตันเป็นคนปั้นคนอื่นแต่เท่าที่ stat มาให้มามันควรเป็นตัวที่ให้คนอื่นปั้นมากกว่ามันเป็นตัวที่ปั้นคนอื่น โดยรวมผมคิดว่านะ เล่นอ่ะถ้าสมมติคุณเพิ่งเล่นใหม่คุณเอาซาตันมายืนเฉยๆก็ได้นะแต่ถ้ามีงบอีก 3M ผมว่าไปซื้อกักโปมาใช้ดูคุ้มกว่านะเดี๋ยวผมเทียบ stat ฮารันให้ดูเอาฮารันใช่ป่ะ เท่าไหร่ดี stat พอๆกัน ฮารามาริดเฮ้ยไม่ใช่ฮาแลน ฮาแลนโอ้ เนี่ย ขนาดการ์ดเก่านะอันนี้การ์ดเก่านะ ฮาแลนยังวิ่งเร็วกว่า แถมส่วนสูงเท่ากัน มันก็ประมาณแบบฮาแลน106อะครับที่ มันได้ความคมเยอะกว่าเฉยๆผมเลยคิดว่าซาตันเอามายืนคู่เอามายืนยามวิกฤตเฉยๆถ้ามีงบซื้อตัวอื่นมาใช้ดูคุ้มกว่า แต่ถ้าผมถามว่าน่าใช้ไหม มันก็โหดอะคือ จะว่ามันแล้วแต่เข้ามุมมันก็แล้วแต่นะเว้ยแต่ stat โดยรวมอะคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อะครับมันอยู่ในเกณฑ์แบบผมให้นะ A B แล้วกันไม่ได้ขึ้นไม่ได้ถึงขั้น A ไม่ดิ B B A ได้ไหมวะหรือต้องไง 3.5 ไปเกรด 3.5 ประมาณนั้นถ้าเป็นข้อสอบอะครับก็ 3.5 ประมาณนี้แหละ ยังไม่สุด ค่าพลังโดยรวม ต้องเป็นคนปั้นนะครับต้องมีคนปั้นผมบอกเลยถ้าไม่ปั้นคือไม่ไหวจริง มันแบบเหมาะสำหรับตัวใหญ่ๆอ่ะบึ้ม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 เลย มันก็ไม่ได้ต่างจากตัวเก่ามากอ่ะ skill boost ไอ้นี่คือแบบส่วนสูงกับความช้ามันคือช้ามากแต่มันก็กับความคมที่คุณจะได้อะคุณจะยอมไหมล่ะ ถ้ายอมก็ไม่มีปัญหาครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ยอมก็ตามนั้นแหละก็เอามายืนหน้าคู่ไม่ก็ หาปีกเร็วๆสักตัวมาปั้นมันก็พอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ